ก็คือต้องการจะให้เป็นแหล่งความรู้ นอกจากพี่น้อง ผมยังอยากให้เด็กเลยถาม เป็นเด็กโครงการทุนของได้ทุนมาเรียน ลูกหลานของเราของพี่น้องเกษตรกรทั้งนั้น เบียดหน่อยนะฮะให้เด็กๆเขาก็จะได้พัฒนา ความเกษตรต่างๆขยายพันธุ์ แล้วก็ครับเพื่อเป็นการจูงใจ เขาเรียน มันก็ส่งเสริมถ้าเรียนแล้วเป็นอาชีพเนี่ยว่าเป็นอาชีพอิสระ ไม่มีใครคนขยันหมดอ่ะ มันพัฒนาอาชีพของเรานะครับที่วิไลเกษตร มีทั้งพืชมีทั้งผัก มีทั้งเป็น ควายจะเป็น ก็คือ คนมาบริโภคผ่านระบบการตรวจสอบ เราใช้สารเคมีใช้ยาฆ่าแมลงใช้ปุ๋ยเคมีถ้าผู้ผลิตไม่ป่วยหรอกเพราะไม่กินของตัวเองเลย สินค้าตัวนี้ที่มีปัญหาเนี่ยมันมาจากไหนจากใคร เรื่องของปุ๋ย นะครับ เราก็จะปลูกข้าวกันที่ทำนา เขาก็จะคัดเมล็ดพันธุ์ผักอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราปลูกพืช หมักปุ๋ยอะไรต่างๆที่เราทำเองเนี่ยพยายามใช้ให้มากที่สุด